ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Advance Hearthstone นะครับ รายการที่จะมุ่งเน้นในการพัฒนาฝีมือผู้เล่น Hearthstone ทุกท่าน ก็ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Tempo นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินคำว่า Tempo นะ อาจจะเป็น deck Tempo หรือว่าการเล่นแบบ Tempo อะไรพวกนี้ แล้วจริงๆ Tempo มันคืออะไรกันแน่ ในวันนี้ผมก็จะมาอธิบายในตรงส่วนนี้นะครับ Tempo เนี่ยภาษาจริงๆของมันคำแปลของมันจริงๆ ก็คือจังหวะดนตรี จังหวะเร็วหรือจังหวะช้า แต่พอมาอยู่ในการ์ดเกมหรือว่าเป็นเกมอื่นๆก็ตามนะครับ ความหมายของ tempo จะเปลี่ยนไป ความหมายของ tempo ก็คือ ใครจะสามารถชนะเกมนั้นได้ก่อน ถ้าใครสามารถชนะเกมนั้นได้ก่อนก็คือจะถือว่าผู้เล่นคนนั้นน่ะมี tempo advantage มากกว่าอีกฝ่าย ในเกมการ์ด Hearthstone นะครับ basic ของมันแล้วนะ การที่เราจะสามารถชนะอีกฝ่ายได้หรือจะเป็นผู้ชนะเนี่ยก็คือ ใครสามารถทำให้เลือดฝ่ายตรงข้ามเหลือศูนย์ได้ก่อน คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งเราถ้าเอาเราเอา scope นี้นะครับมาในการในการแปลความหมายของคำว่า tempo ในเกม Hearthstone นะ ก็คือผู้เล่นคนไหนที่สามารถมีสถานการณ์ที่จะสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือศูนย์ได้ก่อน คนนั้นเราจะถือว่ามี Tempo Advantage มากกว่าอีกฝั่งครับ และเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจคำว่า Tempo ได้ง่ายขึ้น ผมก็มีตัวอย่างง่ายๆมาให้ดูนะฮะ ตัวอย่างนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามมี minion สอง หนึ่ง อยู่ตัวหนึ่ง ผมมี minion หนึ่ง สาม อยู่ตัวหนึ่ง เอาเป็นว่าสมมติว่าผมและฝ่ายตรงข้ามจะไม่ร่ายการ์ดอะไรกันแล้วนะครับ ก็คือเราจะโง่ๆตีฮีโร่สลับกันไปสลับกันมาเลย ฝั่งตรงข้ามต้องตีผมทั้งหมด สิบห้า turn ผมจะตาย ส่วนผมนะครับต้องตีฮีโร่ฝั่งตรงข้าม สามสิบ turn เขาถึงจะตาย ด้วยบอร์ดณตอนนี้แสดงว่าเขามี Tempo Advantage มากกว่าผม อันนี้ตามทันนะฮะ ก็คือใครสามารถปิดเกมฝ่ายตรงข้ามได้ได้ก่อน แสดงว่าคนนั้นมี Tempo Advantage มากกว่า แต่ถ้าตามตัวอย่างเนี้ยถ้าลองมาดูดีๆ เฮ้ย งั้นแสดงว่าไอ้ใส่ minion attack เยอะๆมาก็ดีสิ มันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อไป ก็คือบอร์ดตามนี้นะฮะ ก็คือด้วยบอร์ดตามนี้ ตอนนี้เขามี Tempo Advantage มากกว่าผมใช่ไหมครับ เขาตีผม สิบห้า turn นะ ผมตีเขา สามสิบ turn เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู อันนี้จะเป็นอภินิหารมากนะครับ คอยดูให้ดี ผมจะเอาตุ่นของผมตี minion ของเขา โป๊ะ ด้วยบอร์ดนะตอนนี้จากที่เขาเมื่อกี้เขาเนี่ยนำ tempo ผมอยู่นะครับ เมื่อกี้เขามี Tempo Advantage อยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมมี Tempo Advantage มากกว่าเขาแล้ว ตามทันนะฮะ เมื่อกี้เขาตีผม สิบห้า turn ตาย ผมตีเขา สามสิบ turn ตาย ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ผมตีเขา สามสิบ turn เขาตาย แต่เขาไม่สามารถตีผมตายได้แล้ว ฉะนั้นคำว่า Tempo Advantage จริงๆอ่ะ มันต้องดูองค์ประกอบรวมของทั้งบอร์ดด้วย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบาง deck อย่างออตโลกอะครับ ออตโลกที่ควรจะเป็นวิ่งเปรี้ยวเหนียวหน้าฮีโร่เขาอย่างเดียวถึงใส่ Tar Keeper มา ก็เพราะว่าตรงจุดนี้ฮะ เพราะว่าด้วย tempo ตรงนี้ tempo มันไม่ใช่แค่ว่าใครมี Attack มากกว่า แต่ว่ามันยังรวมถึงว่าใครจะสามารถ trade แล้วทำให้บอร์ดกลับมาได้เปรียบ และเมื่อไหร่ที่คุณบอร์ดได้เปรียบครับ แสดงว่าคุณมี Tempo Advantage มากกว่าครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถลง minion ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างบอร์ดให้ใหญ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในเกม Hearthstone นะมันจะมีการ์ดประเภทหนึ่งก็คือการ์ดเคลียร์บอร์ด ไม่ว่าจะเป็น Psychic Scream Flame Strike หรือว่าการ์ดอื่นๆหลายๆใบของของคลาสที่สามารถ control ได้ครับ ตรงจุดเนี้ยถ้าเราลง minion ไปเยอะ แล้วโดนเขาใช้การ์ดประเภทนี้ก็คือโยกหลบแล้วตบสวนนะครับ ใช้การ์ดอันนี้ใบเดียวเคลียร์ minion tempo ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเราไม่มีแผนสำรองต่อ คือเราไม่ได้เก็บการ์ดอะไรไว้เลย เราลงทั้งหมดไปในบอร์ดแล้ว ตรงส่วนนี้ครับเราจะเกิดอาการแก๊สหมดน้ำมันหมดขึ้นมาได้ ก็คือเราไม่มีอะไรจะไปฆ่าเขาละ หลังจากนี้ก็คือจะเป็นฝ่ายเขาเล่นฝ่ายเดียวเลย เขาก็จะกลับไปสร้าง tempo ของเขาได้สบายๆเลย ฉะนั้นถ้าเราเจอพวก deck control ที่เราเราถ้าเรามั่นใจแล้วนะว่าเขาเป็น deck control แน่ๆ คือเราเราก็ต้องเก็บการ์ดไว้ส่วนหนึ่ง โอเคในบอร์ดนะ tempo เราพอแล้ว เราก็เก็บการ์ดไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อเอาไว้เป็นแผน สอง หรือแผน สาม ถ้าเกิดเหตุการณ์โดนเขาใช้การ์ดเคลียร์บอร์ดขึ้นมา ตรงส่วนนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับการอ่านเกมแล้วก็ประสบการณ์ของเราครับ ถ้าเราเล่นบ่อยๆ เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจังหวะนี้นะเราต้องหยุดลงแล้ว จังหวะนี้นะเราต้องลง minion ไปเพิ่ม ใครยังไม่รู้ว่าจะต้องลง minion เท่าไหร่ดีนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นคำแนะนำนะ อันนี้คำแนะนำเรียกว่าคำแนะนำกว้างๆแล้วกัน ถ้าอีกฝั่งเขาเป็น deck control แบบว่าเขาไม่ลง minion เช่นเป็นเป็น Priest หรือเป็นอะไรพวกนี้ที่เขาจะไม่ลง minion เขารอใช้แค่ Psychic Scream หรือแม้ที่เทเลียในการเคลียร์บอร์ดอย่างเดียว ตรงส่วนนี้ก็คือเราลง minion ให้ลงไปแค่ Attack ประมาณ แปด หรือมากกว่าพอ ถ้าเรามี minion ในบอร์ดที่มี Attack แปด หรือมากกว่าแล้ว เราให้เราหยุดลงนะครับ ที่เหลือคือเราเก็บการ์ดไว้บนมือ เพราะว่าแค่ แปด หรือมากกว่าตรง แปด หรือว่าใกล้ๆ แปด ตรงส่วนนี้มันก็คือพอที่จะกดดันบอร์ดแล้ว และในส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงในวิดีโอนี้นะครับก็คือผมยกตัวอย่าง play ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการเล่นจริง เอามาแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมผมถึงเล่นอย่างนี้ แล้วก็การเล่นแบบนี้จะทำให้เราได้เปรียบในด้าน tempo ยังไง โอเคยังไงเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันครับ ในตัวอย่างแรกที่เอามาให้ดูนะครับ ก็เป็นเกมเกมระหว่าง Odd Paladin เจอกัน ที่จะเอามาให้ดูก็คือเป็นการชิง tempo ครับ ใน turn แรกเนี่ยฝ่ายตรงข้ามไล่ Silverhand Recruit ออกมา สอง ตัว พอเข้า turn ผม ผมสามารถลงไฟไฟแค่ตัวเดียว แล้วก็กดผ่านเพื่อ save coin ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผมทำอย่างนั้นพอเข้า turn ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามเขาจะเอา Silverhand Recruit สองตัว trade กับไฟไฟหนึ่งตัวของผม แล้วเขาจะลง minion มาเพิ่ม และบอร์ดของผมก็คือยังจะตามเขาเหมือนเดิม แต่ว่าใน play นี้ที่ผมเล่นก็คือผมลงไฟไฟผม coin แล้วผมก็ลง Flame Elemental อีกตัวหนึ่ง ตรงส่วนนี้ครับ พอบอร์ดนะตอนนี้บอร์ดผมจะนำเขาคือผมมี หนึ่ง สอง สอง ตัวเขามี หนึ่ง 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 ตัว เอ้ยหนึ่ง หนึ่ง สอง ตัว ตรงส่วนนี้ผมสามารถเอา หนึ่ง สอง สอง ตัวไป trade เขาได้ และบอร์ดผมจะนำเขาก็คือบอร์ดผมจะเหลือ หนึ่ง หนึ่ง อยู่ สอง ตัวครับ และใน turn ต่อมานะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็เลือกที่จะเอา Silverhair Recruit สองตัวเขาอะตีหน้าฮีโร่ผมโดยเขาเลือกที่จะไม่ trade พอเข้า turn ผมเนี่ยผมสามารถเลือกที่จะกด Hero Power ก็ได้นะ เพื่อ save การ์ดบนมือผม แต่ผมเลือกที่จะลงการ์ดสองใบ ตัว หนึ่ง หนึ่ง Divine Shield สองตัว เพราะว่าไอ้หนึ่ง หนึ่ง Divine Shield สองตัวเนี่ยครับ มันสามารถลงเอาไป trade หนึ่ง สอง กับฝั่งตรงข้ามได้ อันนี้ลองดู เขาต้องเสียการ์ด minion ในสนาม สอง ใบ เพื่อแลกกับ minion หนึ่ง หนึ่ง Divine Shield ของผมตัวเดียวนะฮะ ตรงส่วนนี้คือบอร์ดผมจะเริ่มได้เปรียบขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว turn ต่อมาเขาลง Taunt มาแต่ว่าพอดีผมมีการ์ด ผมมีการ์ดบวกสาม attack อยู่ คือถึงไม่มีผมก็สามารถลงตัวได้หนึ่งแล้วก็บวก attack ตีได้เขาได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือก trade ไปด้วย แล้วพอถึงจุดนี้ถึงจุดนี้ครับบอร์ดผมก็นำเขาแล้ว เขาไม่สามารถพลิกบอร์ดกลับมาจากตรงนี้ได้แล้ว ก็เหมือนว่าผมสามารถชิง tempo มาได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะว่าอีกฝั่งเขาเป็น deck tempo เหมือนกัน เขาไม่มีการ์ดเคลียร์บอร์ดเยอะๆอยู่แล้ว ในตัวอย่างที่สองเนี่ยครับก็คือฝ่ายตรงข้ามมีตัว Taunt สามห้า อยู่ในสนาม play นี้เนี่ยผมสามารถเลือกที่จะใช้ Flanking Strike ยิงหมีเขาแล้วก็ใช้ตัวงู สอง ตัวของผม trade ซึ่งถ้าผมทำอย่างนั้นก็คือผมจะมีตัว Secret Keeper เหลืออยู่ แล้วก็มีตัวหมา สามสามโผล่มาตัวหนึ่ง Secret Keeper ที่เหลืออยู่เนี่ยผมก็มีโอกาสที่ว่าตัวมันจะโตขึ้นได้เรื่อยๆ แต่ว่า play เนี้ยที่ผมเรียกก็คือผม trade ทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็ไล่ Spellstone เพื่อเรียกหมาป่า สาม ตัว เอ้ย สี่ ตัวออกมา ตามนี้นะครับ เพราะผมมั่นใจว่าเขาเป็น hunter เขาไม่มีการ์ดเคลียร์บอร์ด เคลียร์การ์ดเคลียร์อย่างมากสุดของเขาก็คือเป็นแค่ Deathstalker Rexxar ซึ่งมันยิงได้แค่ สอง ยิง สอง ทั้งสนาม ยังไงผมก็จะเหลือหมาป่า สี่ ตัวในการกดดันบอร์ด ถ้าผมเลือก play เมื่อกี้นะครับ ผมจะเหลือ Secret Keeper ตัว สามสอง แล้วก็มีหมา สามสาม แต่ว่าถ้าผมเลือกเล่น play นี้เนี่ย ก็คือผมจะมีหมา มีหมาป่าทั้งหมด สี่ ตัว สามารถกดดันบอร์ดได้ดีกว่าครับ แล้วก็มาดูอีก play นึงนะครับ อันนี้ play play นี้เป็น play ที่ผมเล่นผิดพลาด คือ play นี้ผมเอา Night Jackal ของผมอะครับ ตีฮีโร่ฝ่ายตรงข้าม เพราะผมเลือกที่จะ save Night Jackal ของผมไว้ เพราะผมคิดว่าอย่างเงี้ย tempo board ของผมอะจะดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาเอา minion ที่เหลืออยู่ของเขาอะครับ ตีเคลียร์ Divine Shield ผม แล้วจากนั้นเขาก็ไล่ Hellfire ตาม คราวนี้บอร์ดผมหายเกลี้ยงหมดเลย ผมก็ต้องมาตั้ง tempo ใหม่ สร้าง tempo ใหม่นะครับ tempo ที่ผมสร้างมาเมื่อกี้หายเกลี้ยงเลย เพราะว่าผมโลภที่จะเอา Night Jackal เหลือไว้ ทีนี้มาดูว่าถ้าผมเล่นอีกแบบคือจะเล่นได้ยังไงบ้าง คือถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเล่นอีกแบบอะครับ ผมก็จะเอา Night Jackal ของผมนะ ตี minion ฝ่ายตรงข้าม ตีตัวด้วงครับ แล้วทีนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะไม่สามารถเคลียร์ Divine Shield ไอตัว Divine Shield เขาจาก Corpsetaker ได้ ถึงเขาใช้ Hellfire ไปมันก็ตายแค่เสาสองต้นนะครับ ตรงนี้จะผมจะสามารถกดดันบอร์ดเขาได้ดีกว่า ดีกว่าที่ผมเล่น play เมื่อกี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นคลิปแรกของผมของช่องผมนะ ก็มันเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วแหละที่ว่าจะทำคลิปแนวนี้ออกมาเรื่อยๆ คือผมตั้งใจอยากจะทำคลิปสอนเล่นอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆครับ เอ่อเพื่อยกระดับการเล่น คือผมอยากให้คนไทยเล่นเกม Hearthstone เก่งขึ้นนั่นแหละ จริงๆมันยังมีอีกหลายเรื่องนะที่ผมยังไม่ได้พูดไม่ว่าจะเป็นอ่ายกตัวอย่างก็ เราควรจะตีฮีโร่หรือตี minion เขาดี หรือว่าเรื่องการ์ด advantage อันนี้มันมี Tempo Advantage แล้วนะ ก็อีกอันก็คือมันเป็นเรื่องการ์ด Advantage อันนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึง ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดถ้าผมทำคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็แล้วก็อันนี้หลายแล้วก็แล้วแล้วมีอีกเรื่องนึง อันนี้อยากจะอยากจะขอให้ทุกคนช่วยหน่อย ถ้าใครนะครับดูคลิปจนถึงตอนจบจนถึงตอนนี้รบกวนคอมเมนต์ไว้ไว้ข้างใต้หน่อยแล้วกัน คือช่องผมเนี่ยมีคนดูคลิปหนึ่งก็หลักพันอยู่เหมือนกัน แต่ผมอยากรู้ไง ผมอยากรู้ว่าในคลิปคลิปคลิปหนึ่งที่ผมทำเนี่ยครับ มันมีคนดูจนจบจริงๆกันกี่คน ซึ่งตรงส่วนนี้ก็คือผมจะเอาไปปรับปรุงด้วยแหละ ก็คือจะได้ไปเรียกว่าไงอะถ้าคนดูไม่จบอะหมายถึงว่าคนดูมาสามนาทีแล้วก็หยุดสามนาทีแล้วก็ปิดอะไรประมาณนี้ก็คือผมจะได้ลดเวลาคลิปผมลง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมากครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Advance Hearthstone ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ